สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูงาน เคลือบสี ของอูอูเลยนะ อูเลยครับพี่
ทั้งจักรครับ
อู่อู่ช่างจักร ติดต่อได้ทางเบอร์ไหนครับ
ศูนย์แปดเก้าห้าห้าหนึ่งเก้าหนึ่งห้าสอง
โอเคครับ สีเงามากนะครับ สีเดิม สีเดิมเป็นสีด้านของ X-Max นะครับ เอามาเคลือบ
รถกระบะจอดแบตหมดไฟขาด
เอามาเคลือบเงา
คันรถยนต์
ในราคาหลักพันนะครับ เงาตาแตก วันนี้ก็มาไล่ข้าง ร้านนี้นะครับ นายช่างเอ็ม มันโป่ง
นี้ขับไปบ้านปุ๊บพอพอยนให้แล้ว
ใครสนใจติดต่อ รับจัดสภาพนะครับ เบอร์นี้นะครับ ศูนย์เก้าสามสามแปดแปดหกสองเจ็ดแปด ข้างในก็มีอะไรแต่งนะครับ โช้คล้อสี มีทุกอย่าง เบาะก็มีนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่อง แท้งก็มีนะครับ